สวัสดีค่ะ วันนี้กลุ่มของพวกเรานะคะ จะพามาทำความรู้จักกับสมุนไพร Acacia catechu ค่ะ ซึ่งเป็นสมุนไพรที่สามารถใช้ในการรักษาโรคทางเดินอาหารได้ค่ะ อันดับแรกนะคะ เรามาทำความรู้จักกับโรคอุจจาระร่วงกันก่อนนะคะ โรคอุจจาระร่วง คือภาวะที่มีการถ่ายอุจจาระเหลวเกิน สาม ครั้งขึ้นไป หรือถ่ายเหลวเป็นน้ำบ่อยเกิน หนึ่ง ครั้ง หรือถ่ายเหลวมีมูกเลือดปน หนึ่ง ครั้งต่อวันค่ะ ซึ่งอาการดังกล่าวนะคะ พบได้บ่อยในทุกเพศทุกวัย โดยปกติอาการจะดีขึ้นภายใน ยี่สิบสี่ถึงสี่สิบแปด ชั่วโมง แต่หากอาการยังไม่ดีขึ้นหรือมีอาการรุนแรงขึ้น ควรรีบไปพบแพทย์ทันทีค่ะ ซึ่งสาเหตุที่ทำให้เกิดโรคอุจจาระร่วงนะคะ นั้นเกิดได้จากหลายปัจจัยค่ะ โดยปัจจัยที่พบได้บ่อยนะคะ ได้แก่ การติดเชื้อจากการรับประทานสารพิษของแบคทีเรียที่ปนเปื้อนอยู่ในอาหารค่ะ ซึ่งแบคทีเรียเหล่านี้นะคะ ได้แก่ Staphylococcus aureus Escherichia coli เป็นต้นค่ะ ซึ่งสารพิษที่เชื้อแบคทีเรียเหล่านี้สร้างขึ้นนะคะ มักจะเป็นสารพิษที่ทนต่อความร้อน แม้จะนำอาหารไปอุ่นให้ร้อนก็ไม่สามารถทำลายสารพิษได้ค่ะ ซึ่งผู้ป่วยส่วนมากนะคะ จะมีอาการหลังรับประทานอาหารประมาณ หกถึงยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ โดยมักเริ่มต้นด้วยอาการอาเจียน ร่วมกับมีอาการปวดท้อง ต่อมาจึงมีอาการถ่ายอุจจาระเหลวค่ะ ปัจจัยที่สองนะคะ คือการติดเชื้อไวรัสค่ะ ซึ่งส่วนใหญ่เกิดจากโนโรไวรัส โดยติดต่อทางน้ำดื่มและอาหาร มีระยะฟักตัวประมาณ สิบแปดถึงเจ็ดสิบสอง ชั่วโมงค่ะ โดยมักเริ่มต้นด้วยอาการไข้ต่ำๆ ต่อมาจะมีอาการอาเจียน ปวดท้อง และถ่ายอุจจาระเหลวค่ะ อาการของโรคอุจจาระร่วงนะคะ ได้แก่ มีการถ่ายอุจจาระเหลวมากกว่า สาม ครั้งต่อวัน มีอาการแน่นท้อง ปวดท้อง มีอาการคลื่นไส้อาเจียน บางรายอาจมีไข้ร่วมด้วยค่ะ และในบางรายนะคะ ที่มีการถ่ายอุจจาระบ่อยๆ อาจทำให้รู้สึกหน้ามืดเป็นลม หรือช็อกหมดสติได้ค่ะ เนื่องจากร่างกายนะคะ เกิดการสูญเสียน้ำจำนวนมากค่ะ ค่ะ และสมุนไพรที่เราจะนำมาใช้ในการรักษาโรคอุจจาระร่วงนะคะ มีชื่อทั่วไปว่า catechu tea Crush tea Black catechu Black Crush ชื่อพ้องคือสีเสียดเหนือค่ะ มีชื่อวิทยาศาสตร์คือ Acacia catechu L F Will อยู่วง Fabaceae ค่ะ โดยลักษณะทางพฤกษศาสตร์ของต้นสีเสียดเหนือนะคะ ต้นสีเสียดเหนือจะเป็นไม้ผลัดใบขนาดกลางถึงขนาดใหญ่ค่ะ สูงประมาณ สิบถึงสิบห้า เมตร เปลือกลำต้นจะมีสีน้ำตาลอมเทาค่ะ แตกเป็นสะเก็ดตามยาว ผิวเปลือกค่อนข้างขรุขระ ตามกิ่งนะคะจะมีหนามเล็กๆ โค้งเป็นคู่อยู่ทั่วค่ะ ใบจะเป็นใบประกอบแบบขนนกสองชั้น ใบย่อยมีจำนวนมากค่ะ และมีขนาดเล็ก ออกเป็นคู่ๆตรงข้ามกัน มีอยู่ประมาณ ยี่สิบถึงห้าสิบ คู่เรียงชิดซ้อนทับกันค่ะ ดอกออกเป็นช่อตามซอกใบใกล้กับบริเวณปลายยอดค่ะ ดอกยอดจะมีจำนวนมากนะคะ อัดกันแน่นรวมกันเป็นช่อยาวคล้ายกับหางกระรอกค่ะ กลีบดอกสีเหลืองอ่อนหรือว่าขาวอมเหลืองค่ะ ไม่มีก้านดอก ผลเป็นฝักยาว แบนตรง หัวและท้ายฝักเรียวแหลมค่ะ เมื่อแก่เต็มที่นะคะ จะเป็นสีน้ำตาลดำ แห้งและแตกอ้าออกตามด้านข้างค่ะ ทำให้มองเห็นเมล็ดภายในค่ะ ซึ่งเมล็ดนะคะจะมีลักษณะแบนขนาดเล็กสีน้ำตาลค่ะ องค์ประกอบทางเคมีที่สำคัญของต้นสีเสียดเหนือนะคะ สารสำคัญกลุ่มหลักที่พบได้ในเปลือกต้นและแก่นต้นของต้นสีเสียดเหนือนะคะ คือคาเทชินและอีพิคาเทชินค่ะ ซึ่งมีฤทธิ์ลดความถี่และความแรงในการหดเกร็งตัวของลำไส้ใหญ่และลำไส้เล็กส่วนปลายค่ะ การศึกษาทางเภสัชวิทยานะคะ จากการศึกษาฤทธิ์ต้านท้องเสียจากสารสกัดของสีเสียดเหนือ ซึ่งประกอบด้วยสารคาเทชินและอีพิคาเทชิน ซึ่งมีฤทธิ์ลดความถี่และความแรงในการหดเกร็งตัวของลำไส้ใหญ่และลำไส้เล็กส่วนปลาย โดยฤทธิ์การยับยั้งนะคะ จะเพิ่มขึ้นตามปริมาณสารสกัดที่ใช้ค่ะ ซึ่งสารสกัดนะคะสามารถเสริมฤทธิ์ของแคลเซียมแอนทาโกนิสต์ในการต้านการหดเกร็งบริเวณลำไส้ใหญ่มากกว่าบริเวณลำไส้เล็กส่วนปลายค่ะ และสารนะคะสามารถออกฤทธิ์คลายการหดเกร็งของลำไส้ใหญ่และลำไส้เล็กส่วนปลาย จากการเหนี่ยวนำด้วยสารคาร์บาคอล ซึ่งเป็นการยืนยันนะคะว่าสีเสียดเหนือมีฤทธิ์ต้านการหดเกร็งของลำไส้ผ่านการยับยั้ง muscarinic receptor และแคลเซียม channel ของเซลล์ และจากการทดสอบฤทธิ์ต้านเชื้อแบคทีเรียที่ก่อให้เกิดอาการท้องเสียนะคะ พบว่าสารสกัดสามารถยับยั้งการเจริญของเชื้อ Escherichia coli ได้ค่ะ ค่ะ ต่อมานะคะจะเป็นการศึกษาทางคลินิกค่ะ การศึกษาฤทธิ์ต้านท้องเสียใน albino rat จำนวนทั้งหมด ห้าสิบ ตัวนะคะ โดยได้รับการคัดกรองโดยให้รับประทาน castor oil ขนาด หนึ่ง มิลลิลิตรค่ะ ซึ่งมีหนูทั้งหมด สามสิบสอง ตัวนะคะ ที่เกิดอาการท้องเสียค่ะ โดยใช้เกณฑ์คัดเลือกคือลักษณะอุจจาระที่เหลว โดยการทดลองนะคะจะแบ่งเป็น สาม กลุ่มดังนี้ค่ะ กลุ่มแรกนะคะจะเป็นกลุ่ม A ค่ะ กลุ่ม Control Albino Rat นะคะจะได้รับ สามเปอร์เซ็นต์ Aqueous Gum Acacia Suspension ขนาด หนึ่ง มิลลิลิตร per สองร้อย กรัมทางปากค่ะ ที่เวลา ศูนย์ ชั่วโมง หลังจากนั้น หนึ่ง ชั่วโมงนะคะ จะได้รับ Castor Oil ขนาด หนึ่ง มิลลิลิตร per หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัมทางปากค่ะ ค่ะ กลุ่มต่อมานะคะ จะเป็นกลุ่ม B ค่ะ กลุ่ม Test Albino Rat นะคะ จะได้รับ Ethyl Acetate Extract ของ Acacia catechu สองร้อยห้าสิบ มิลลิกรัม per กิโลกรัม ในรูปสารละลายแขวน ร้อยห้าเปอร์เซ็นต์ ใน สามเปอร์เซ็นต์ gum acacia ในน้ำกลั่นค่ะ โดยจะให้ทางปากที่เวลา ศูนย์ ชั่วโมงค่ะ และหลังจากนั้น หนึ่ง ชั่วโมงนะคะ จะได้รับ Castor Oil ขนาด หนึ่ง มิลลิลิตร per หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัมทางปากค่ะ ค่ะ และกลุ่มสุดท้ายนะคะ คือกลุ่ม C ค่ะ กลุ่ม Standard Albino Rat นะคะ จะได้รับ diphenoxylate ขนาด สิบ มิลลิกรัม per กิโลกรัม ร่วมกับอะโทรปีนซัลเฟต ในรูปสารละลายแขวนลอยใน สามเปอร์เซ็นต์ gum acacia ในน้ำกลั่นขนาด หนึ่ง มิลลิลิตร per สองร้อย กรัมทางปากค่ะ ที่เวลา ศูนย์ ชั่วโมง และหลังจากนั้น หนึ่ง ชั่วโมงนะคะ จะได้รับ castor oil ขนาด หนึ่ง มิลลิลิตร per หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัมทางปากค่ะ โดยพบว่านะคะ สารสกัด Acacia catechu สองร้อยห้าสิบ มิลลิกรัม per กิโลกรัม สามารถลดเปอร์เซ็นต์ของสัตว์ทดลองที่มีอาการท้องเสียลงได้อย่างมีนัยสำคัญค่ะ โดยจะช่วยยืดระยะเวลาแฝง และลดจำนวนครั้งของการถ่ายอุจจาระโดยเฉลี่ยลงอย่างมากค่ะ ส่งผลให้ค่าดัชนีการถ่ายลดต่ำลงมากเมื่อเทียบกับกลุ่มควบคุมค่ะ ค่ะสำหรับการศึกษาความเป็นพิษนะคะ จะศึกษาใน Albino Rat ค่ะ โดย Albino Rat นะคะ จะถูกอดอาหารเป็นเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงก่อนนำมาทำการทดลองค่ะ โดยยังสามารถเข้าถึงน้ำดื่มได้อย่างอิสระ โดยจะมี Albino Rat ทั้งหมด ยี่สิบ ตัวนะคะ แบ่งออกเป็น สี่ กลุ่ม กลุ่มละ ห้า ตัว ซึ่งจะได้รับสารสกัดจาก Acacia catechu ทั้งในรูปแบบเอทานอลและสารสกัดน้ำในขนาด สองพัน มิลลิกรัม per กิโลกรัมค่ะ โดยจะให้ผ่านทางปากเพียงครั้งเดียว ซึ่งสัตว์ทดลองนะคะจะถูกสังเกตอาการในช่วง สามสิบ นาทีแรกหลังจากได้รับสารค่ะ จากนั้นจะเฝ้าติดตามเป็นระยะในช่วง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแรกค่ะ และหลังจากนั้นนะคะจะเฝ้าติดตามวันละครั้งเป็นระยะเวลา สิบสี่ วันค่ะ เพื่อตรวจสอบการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญ พฤติกรรมที่เปลี่ยนไป และการตาย โดยการศึกษาความเป็นพิษนะคะ พบว่าสารสกัดจาก Acacia catechu มีความปลอดภัยในขนาดสูงสุดถึง สองพัน มิลลิกรัม per กิโลกรัมค่ะ วิจารณ์ผลนะคะ เปลือกต้นและแก่นของสีเสียดเหนือ ซึ่งมีสรรพคุณในการรักษาโรคระบบทางเดินอาหาร โดยพบสารกลุ่มแทนนินและฟลาโวนอยด์ได้แก่คาเทชิน เป็นองค์ประกอบหลักทางเคมี จากการศึกษาทางคลินิกนะคะ แสดงให้เห็นว่าสารสกัดจากสีเสียดเหนือขนาด สองร้อยห้าสิบ มิลลิกรัม per กิโลกรัม สามารถลดเปอร์เซ็นต์ของสัตว์ทดลองที่มีอาการท้องเสียลงได้อย่างมีนัยสำคัญค่ะ และสามารถลดจำนวนครั้งของการถ่ายอุจจาระโดยเฉลี่ยลงอย่างมากค่ะ เมื่อเทียบกับกลุ่มควบคุม สรุปผลนะคะ จากการทบทวนวรรณกรรมพบว่าสีเสียดเหนือ เป็นแหล่งกำเนิดสารสำคัญทางเภสัชวิทยา นอกจากนี้นะคะยังได้มีการศึกษาฤทธิ์ทางเภสัชวิทยาต่างๆ อย่างมากมายค่ะ ไม่ใช่เพียงแค่โรคระบบทางเดินอาหารนะคะ แต่ยังรวมไปถึงฤทธิ์ต้านจุลชีพ ฤทธิ์ระงับปวด ลดไขมันในเลือด ต้านแผลในกระเพาะอาหาร ต้านอนุมูลอิสระ ต้านเบาหวาน ยับยั้งการเพิ่มจำนวนของเซลล์ และต้านการอักเสบค่ะ ซึ่งทั้งหมดนี้นะคะ เป็นผลมาจากสารออกฤทธิ์ทางชีวภาพ เช่นฟลาโวนอยด์และแทนนินค่ะ สำหรับข้อเสนอแนะนะคะ ถึงแม้ว่าจะมีรายงานเกี่ยวกับฤทธิ์ทางเภสัชวิทยาของสารใน Acacia catechu อย่างมากมาย แต่ข้อมูลเกี่ยวกับความเป็นพิษและการทดลองทางคลินิกนะคะ ยังมีค่อนข้างจำกัด ดังนั้นจึงควรมีการศึกษาต่อไปเกี่ยวกับสารที่หลากหลายค่ะ เพื่อให้มั่นใจในความปลอดภัย และการนำไปใช้ในอุตสาหกรรมยาและอาหารค่ะ กลุ่มของพวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ